เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่การเปิดศึกนะครับระหว่างมาร์ค พิทบูลหรือว่าณัชพลสุพัฒนะกับพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์แย้มเกษร ดำรงตำแหน่งถึงรองผู้บังคับการกองตรวจราชการ 5 สำนักงานจเรตำรวจนะครับ ก็อย่างที่ทราบจากที่เราเกริ่นนำไปเมื่อวานนี้แล้วล่ะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันต้องใช้คำว่าแบบนี้นะคือเราก็ถามคุณมาร์คว่าจู่ๆไปเปิดศึกกันได้ยังไงคุณมาร์คก็เลยเดาว่าหรือว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะ
ค่ะ อืม
การทำงานของมาร์ค พิทบูลที่ไปตรวจสอบตำรวจนู่นนี่นั่นก็อาจจะทำให้พันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยเขาเกิดความไม่พอใจพอไม่พอใจปุ๊บเนี่ยนะครับก็ไปโพสต์ต่อว่าต่อขานคุณมาร์คเนี่ยด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ค่ะ
ผ่านในกลุ่ม Facebook ของเพื่อนตำรวจ
อืม
แล้วก็มีลูกเพจของคุณมาร์ค พิทบูลเนี่ยนะก็เป็นคล้ายๆกับบางช่างยุนะครับ
อืมอืม
ก็ไปแคปที่พันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยด่าคุณมาร์ค
อืม
แล้วก็เอามาส่งให้กับคุณมาร์คดู
ค่ะ
พอมาร์คดูปุ๊บมาร์คก็คงขึ้นว่ามาด่าเขาทำไมเขาก็เลย
อืม
ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook และหลังจากนั้นมันก็เปิดศึกด่ากันไปด่ากันมา
อืม ค่ะ
จนท้ายสุดก็กลายเป็นคดีความ
ใช
ก็คือ่มาร์ค พิทบูลเนี่ยนะครับก็ดำเนินการหลักๆอยู่2เรื่อง นั่นก็คือแจ้งความเอาผิด ตามกฎหมายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ไปร้องเรียนกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
ให้ดำเนินการเอาผิดทั้งทางอาญาและก็ทางวินัยด้วย
อืม
ขณะที่ทางฝั่งของพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยนะครับ
อืม
ก็แจ้งความดำเนินคดีกับมาร์ค พิทบู
ค่ะ
และรวมไปถึงคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
อืม
ซึ่งคุณมงคลกิจเองก็หยิบเอาเรื่องนี้เนี่ยไปไลฟ์สด แล้วก็ไปบันทึกคลิปผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วย ก็ซัดกันไปแล้วก็ซัดกันมาจนกระทั่งล่าสุดนะครับเรื่องราวมันขยายวงกว้างออกมานั่นก็คือทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ทำการโพสต์เอาไว้ว่าฟังดีๆนะฮะ
อืม
เขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าหมายถึงใครแต่มันพอทำให้เข้าใจว่าใช่หรือเปล่าโดยบอกว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมามีนายตำรวจระดับรองผู้การคนหนึ่ง
ค่ะ
ได้ติดต่อมาทางชมรมผ่านทาง inbox เพื่อว่าจ้างให้ทางชมรมเนี่ยช่วยหาทนายความไปว่าความแก้ต่างในคดีที่ตำรวจนายนี้มีข้อพิพาทกับมาร์ค พิทบู
อืม
ซึ่งผู้ที่ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้คงจะทราบกันดีว่าทางชมรมจึงให้เบอร์ของทนายเนี่ยไปคุยกันเอาเอง แต่ตำรวจนายนี้ยื่นข้อเสนอให้ชมรมช่วยแถลงข่าว และออกมาชนกับมาร์ค
อืม
พิทบูลทางชมรมได้ปฏิเสธเพราะเห็นการกระทำของตำรวจนายนี้แล้วเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งวุฒิภาวะเรียกได้ว่าใช้ข้อความใส่ร้ายโจมตีมาร์คมาโดยตลอด
ค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจนายนี้ยังเป็นระดับตำรวจผู้ใหญ่แต่ใช้สังคมออนไลน์ที่ไม่เหมาะสมต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเมื่อทางชมรมปฏิเสธตำรวจนายนี้จึงได้แคปข้อความใน inbox ที่มีการคุยกันออกไปเผยแพร่ว่าชมรมด่ามาร์ค พิทบูลเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกัน ในส่วนนี้ทางชมรมได้คุยกับมาร์ค พิทบูลแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าข้อความดังกล่าวไม่มีอะไรซ่อนเร้นเป็นเพียงการคุยในภาษาลูกผู้ชาย
อืม
ส่วนการกระทำของนายตำรวจดังกล่าวเป็นการกระทำที่ทำให้ชมรมเนี่ยได้รับความเสียหายและเกิดความเข้าใจผิดต่อกันด้วยเหตุนี้ทางชมรมจึงขอให้พี่น้องแฟนเพจของชมรมช่วยกันดูพฤติกรรมการกระทำของตำรวจในนี้ว่าเป็นอย่างไรนี่ฮะพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่า ระหว่างชมรมกับมาร์ค พิทบูลไม่มีอะไรต่อกันต่างคนต่างช่วยกันทำงานให้กับสังคม
ค่ะ
คนละด้านต่อไปย้ำนะครับว่าการที่คุณอัจฉริยะหรือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโพสต์มาแบบนี้ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครแต่มาทำให้สงสัยว่าถามตรงๆว่าใช่พันตำรวจเอกสรรพิสิทธิ์หรือเปล่าที่ติดต่อไปทาง
ค่ะ
inbox ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเพราะนั้นเนี่ยเพื่อเกิดความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพันตำรวจเอกสรรพิสิทธิ์ซึ่งตอนนี้รออยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านพันตำรวจเอกสรรพิสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเอาถามตรงๆเลยนะครับว่าเป็นเราใช่ไหมที่ทัก
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
inbox เข้าไปในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ครับใช่ครับอันนี้ผมยอมรับว่าผมเป็นคนขอความช่วยเหลือไปเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ การที่ผมมาให้สัมภาษณ์ไม่ใช่เรียกว่าสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยดีกว่าเพราะว่าถ้าสัมภาษณ์เนี่ยผมต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับเราเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจ
ได้ครับ
ก่อนเพราะเรื่องนี้ทำให้ผมไม่สบายใจเพราะผมก็เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้การที่ผมขอความช่วยเหลือไปเนี่ย
ใช้ก็
เพราะรู้สึกว่าผมกำลังตกเป็นเหยื่อ อาจจะเป็นเรียกว่าอาชญากรรมคนหนึ่งก็ได้โดยตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถจะชี้แจงได้แน่ ไม่มีโอกาสชี้แจงแน่นะครับผมก็เลยต้องขอความช่วยเหลือและขอความเมตตาจากผู้ใหญ่คนนี้ซึ่งผม
อืม
ยอมรับว่านับถือมาตลอดนะครับ
อืม
บอกเลยว่านับถือมาตลอดเห็นพฤติกรรมท่านแล้วแม้กระทั่งล่าสุดที่เห็นว่าท่านรู้สึกว่าท่านไปแสดงกิริยาไม่ดีที่ได้น้อยท่านก็ออกมารับว่าลูกผู้ชายว่าขอโทษยกมือ
ครับเข้าใจครับท่านครับ
มันทำให้รู้สึกว่าดีมากเลยแล้วก็การที่ท่านปฏิเสธก็ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ว่า ผมอยากเรียนเจตนาการที่โพสต์ข้อความในเรื่องนี้ลงไปในวันที่5เนื่องจากว่าวันที่5เนี่ย ต้องเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าผมกำลังต่อสู้อยู่กับเรื่องอะไรอยู่
เดี๋ยวนะท่านครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคนดูก็จะไม่ทันเราพูดคุยกันสบายๆก็คือว่าเราแยกเป็น 2 ประเด็นก็คือเอาเรื่องที่เราไปขอความช่วยเหลือจากทางชมรมก่อนยืนยันว่าเราเป็นคนเนี่ยขอไปจริงถูกไหม
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับผมขอรับจริงๆ
เอาทีนี้คนเอาตอบคำถามนี้ก่อนก็คือคนก็สงสัยกันว่าชมรมเนี่ยเขาไม่มีสถานะทางกฎหมายแต่ท่านเนี่ยมียศเป็นถึงพันตำรวจเอกแล้วก็เป็นรองผู้บังคับการกองตรวจราชการ5ไป มันดูแปลกๆนะครับท่านเป็นตำรวจแต่ไปขอความช่วยเหลือ จากคนที่ไม่ใช่ตำรวจอะไรแบบเนี้ย
ครับ เราต้องประเมินว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไรอยู่ ถ้าเป็นเรื่องของระหว่างกฎหมายกับผู้กระทำความผิดหรือบุคคลเนี่ยผมไม่กลัวแต่สิ่งที่ผมกลัวคือเรื่องครอบครัว นะครับผมเรื่องครอบครัวผมจึงต้องขอความช่วยเหลือไป
ครับ
ครับเป็นเรื่องของครอบครัวและถ้าท่านไม่เมตตาให้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
แล้วที่คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยไปขอให้ชมรมเนี่ยไปชนกับมาร์ค พิทบูเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปชน ช่วยออกชี้แจงให้ผมหน่อยเพราะผมคิดว่าผมชี้แจงไม่ได้แม้กระทั่งขณะนี้นะครับ เรียนว่าขณะนี้ผมก็ขอมีการชี้แจงส่วนตัวเพราะว่าผู้บังคับบัญชาไม่อนุญาตพลาด ผมจะต้องมีคนที่ช่วยผมชี้แจงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าผมถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว
ครับ
เพราะว่าทุกวันเนี่ยคุณม้านะคะคุณม้าทั้งคุณมงคลกิจเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มต้องการให้ผมออกจากราชการ ไม่มีเงินผมไม่เป็นไรครับแต่ถ้าอย่าทำกับครอบครัวผม
เข้าใจครับ
อย่า ชักชวนคนเข้ามาที่บ้านเหมือนว่าใครไม่พอใจก็มาที่บ้านที่บ้านผมมีภรรยามีลูกอยู่
เอางี้ครับเดี๋ยวประเด็นที่จะไปถึงบ้านลามถึงครอบครัวเนี่ยอันนี้ไม่มีใครเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับไม่มีใครสามารถทำอะไรแบบนั้นกันได้อยู่แล้ว
ครับ เขามีการชักชวนนะครับวันที่5
เดี๋ยวค่อยว่ากันประเด็นนั้นทีนี้มาเอาต่ออีกคุณอัจฉริยะก็บอกว่าพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยไปแคปข้อความที่คุยกันเนี่ยแล้วก็ไปเผยแพร่เนี่ยอันนี้ถ้าว่ากันโดยหลักทั่วไปมันเสียมารยาทนะครับท่านอันนี้ท่านทำหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเพราะผม คิดว่าเขาจะมาที่บ้านแน่นอน ความของผมเพราะว่าประวัติเนี่ยเขาเคยทำมาแล้วบุคคลคนนี้ทำคือไปข่มขู่ให้แม่ลูกมาแล้วผมคิดว่าเขาอาจจะต้อง ใช้วิธีการนอกรูปแบบนะครับผมเป็นความเป็นห่วงก็เลยหาวิธีการที่จะหยุดยั้งการกระทำเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยผมถือกฎหมายอยู่ แต่ผมไม่รู้การกระทำของบุคคลคนนี้ ผมเฝ้าดูการกระทำมาที่เขาไลฟ์สดมาก็
ครับเดี๋
ส่วน
ยวตรงนั้นเราค่อยว่ากันเราไปทีละประเด็นก็คือยอมรับใช่ไหมครับว่าเสียมารยาทในการแคปเอาหน้าจอคุยส่วนตัวเนี่ยไปเผยแพร่สาธารณะเนี่ย
ใช่ครับเป็นการกระเจียนเสียมารยาทครับเป็นการปกป้องครอบครัว นะครับถ้าเขามาทำแล้วใครจะช่วยครอบครัวผมนะครับตำรวจก็ช่วยไม่ได้เพราะไม่รู้เอาใครมา
ฮะ ไม่บังคับคือถ้าเขาบุกไปที่บ้านจริงเนี่ยนะครับ
คนละประเด็น
ครับ
โอ้โหสำนักงานตำรวจแห่งชาติคงไม่ปล่อยไว้มั้งครับ
ไม่มา อย่างนี้นะครับเขาจะไม่มาเองเขาจะให้ผู้อื่นมาซึ่งคุณต้องฟังว่าเขาพูดอะไรวันนั้นวันที่5 ธันวาวันพ่อนะครับวันพ่อนะครับเขาโพสต์ออกมาว่าเขาไม่มาหรอกแต่ใครอยากจะมาก็มาใครมาก็เชิญ แต่ใครจะไปเยี่ยมเยียนก็เชิญคุณจะปกป้องครอบครัวคุณยังไงล่ะครับเอาตำรวจมาไปที่บ้านเหรอครับ ตำรวจเรามาสู้กับคนที่มองไม่เห็น ตัวเขาอาจพูดแล้วไม่มาแต่ว่าการพูด
เหรอฮะ โอ้ถ้า ถูกท่านฮะถ้านี่ผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะถ้าตำรวจยังปกป้องครอบครัวตัวเองไม่ได้เนี่ยแล้วประชาชนตาดำๆเนี่ยจะทำยังไงล่ะครับ
ครับ เดี๋ยวครับการปกป้องครอบครัวเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีการนะครับผมก็เลือกใช้กฎหมายแล้วผมก็ไปแจ้งความแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะรู้ได้ยังไงล่ะครับแต่ถ้าชมรมเนี้ยเมตตากรุณาคือมีศักยภาพในการ มาช่วยเราได้บ้างยับยั้งการกระทำเราต้องการยับยั้งการกระทำ
ครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าการกระทำของพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยทำให้ทางชมรมนี่เสียหายเลยนะครับ
อันนั้นขอโทษด้วยนะครับผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เสียหายผมคิดว่าเป็นการทำให้รู้สึกว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวผม
อ่ะทีนี้อ่ะผมพูดมาหลายคำแล้วกับครอบครัวเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนยังไงที่ใครเป็นคนพูดอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คุณกับคู่กรณีผมนั่นแหละครับพูดตลอดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่วันแรกที่ไปแจ้งความเนี่ยที่เขา ไลฟ์ในรถขับรถไปเนี่ยเขาก็พูดจะบุกมาที่บ้านผม ผมเคยทราบประวัติว่าเขาเคยทำแล้ว นะครับจะให้ผมเอากำลังตำรวจมาล้อมบ้านผมทุกวันคงไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้แล้วผมก็ไม่รู้ว่ารูปแบบที่ผมจะเจอเนี่ยผมจะต้องต่อสู้กับอะไรผมจึงขอความช่วยเหลือไป ผมก็ทราบว่าท่านก็เมตตาช่วยเหลือในช่วงแรกนะครับท่านก็เมตตาอยู่แล้วก็ท่านเงียบไป
โอ้คือเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับทางตำรวจหรือว่าพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยกลัวมาร์คพิทบูลเหรอที่ผมถามจริงๆ
ไม่ได้กลัวมาร์ค พิทบูลเลยครับผมไม่ได้กลัวเพราะผมมีการแจ้งความแต่ผมกลัวคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนที่ยังเชื่ออะไรที่ผิด
อืม
เข้าใจครับเขาปลูกฝังชมของคนของเขาเนี่ยในเรื่องผิดๆมาเรื่องหลายอย่างเอานี้นะครับผมขออนุญาตชี้แจงอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าคุณมาร์คใช้อะไรตัดสินว่าใครดีใครเลวสื่อมวลชนที่เสนอข่าวอย่างไบรท์ทีวีเขาชมตลอดผมทราบว่าเขาชมไบรท์ทีวีว่าดีแต่สื่อมวลชนที่ไม่เสนอข่าวที่สตช.เขาเรียกว่าสื่อมวลชนขยะนะครับ
ว่ามาเลยครับ
คนที่ดีด้วย
เอาเถอะครับนั่นมันคนละเรื่องกันแล้วครับท่านครับอันนี้ก็ว่ากันตามตรงนะฮะไม่ได้เบรกนะครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือเรื่องเดียวกันนะครับ
มันคนละเรื่องกันทีนี้เนี่ย
ครับ
เอางี้เอาผมถามก่อนคือผมก็ไม่ยืนยันนะว่าคุณมาร์กเนี่ยพูดถึงครอบครัวของพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์จริงหรือเปล่าถูกไหม
จริงครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้เนี่ยผมถามเอางี้เลยว่า
ครับแจ้งความเป็นหลักฐานไปแล้วครับ
เราสองคนเนี่ยไปมีปัญหากันได้ยังไง
กับบุคคลที่3ครับซึ่งเป็นตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการไปแล้วซึ่งผมฟ้องร้องเขาอยู่เนื่องจากว่าเขามีพฤติกรรมนะครับคือผู้นายตำรวจคนนี้โดนไล่ให้ออกจากราชการไปแล้วก็มีพฤติกรรมในลักษณะที่ไม่ถูกต้องคือใช้ตำแหน่งยังใช้ตำแหน่งหน้าที่ตำแหน่งที่มีอยู่ยศมีอยู่เนี่ยข่มขู่แล้วก็ ผมก็ฟ้องร้องเขาก็ส่งข้อความของความในกลุ่มตำรวจซึ่งเขาแอบแฝงเข้ามา ส่งเนื่องจากที่ผมทราบเพราะวันที่เขาไลฟ์สด ไลฟ์กันนะครับมันตรงกับที่ทางคุณ มงคลกิจเนี่ยออกรายการคำพูดเป็นคำพูดชุดเดียวกันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานอีกส่วนหนึ่งของผมซึ่งผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ผมไม่พูดว่าที่ไหน
เดี๋ยวนะผมงงผมว่าคุณผู้ชมก็งงมันเกี่ยวอะไรกับตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการแล้วมาเกี่ยวอะไรกับคุณมาร์คเกี่ยวอะไรกับคุณมงคลกิจครับ
นี้นะครับเขาเป็นคนอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มชมรมที่เราพูดคุยกันแล้วก็หาข้อความที่ มันไม่ถูกต้องส่งให้คุณมาร์ค ให้คุณมาร์คเข้าใจว่า อันเนี้ยคือเรื่องที่ตำรวจไม่ชอบเขาเรื่องอะไรแล้วก็เลือกเป้าที่ผมคุณมาร์คต้องการจะสร้างกระแสเราก็รู้อยู่ว่าต้องการสร้างกระแส
เดี๋ยวนะ
ผม
แสดงว่าพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยมีปัญหากับตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการมาก่อนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับมีการฟ้อง
แล้วนี่ผมทวนเดี๋ยวก่อนนะแล้วพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์เนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม Facebook เพื่อนตำรวจเนี่ยถูกไหม
ถูกครับ
แล้วปรากฏว่าตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการเนี่ยก็แอบเข้ามาในกลุ่มนี้เพื่อมาสืบ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพื่อมาสืบแล้วก็เอาข้อมูลในกลุ่มนี้ไปส่งให้คุณมาร์คถูกไหม
เป็น ใช่ครับเพราะว่าในกับใน
เอาก่อนเดี๋ยวก่อนดีฮะเดี๋ยวก่อนทีนี้เอาไปส่งให้กับคุณมาร์คเนี่ยแล้วพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์ไปพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับคุณมาร์คล่ะครับเขาถึงเอาไปส่งให้
เขาเข้าใจเอาว่าคนชื่อมาร์คเนี่ยมีอยู่คนเดียวในโลก
อ้าวเดี๋ยวนี่ผมเข้าใจละคือเราเนี่ยไปพูดง่ายๆเราพิมพ์ข้อความโจมตีคนชื่อมาร์คในกลุ่มชมรมเพื่อนตำรวจถูกไหมฮะ
เราพูด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง
แต่เรากำลังจะบอกว่าเป็นคนละมาร์คอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับอย่างนี้ครับการพิมพ์ข้อความคือมีรูปแล้วก็มีชื่อเหมือนกับทนายบางคนที่เคยทำเอารูปใครมาคนแล้วบอกว่าเป็นคนชั่วคนเลวนั่นคือการพิมพ์นั่นคือการโพสต์เขาเรียกว่าการโพสต์นะครับหรือคอนเทนต์แต่เนี่ยคือการเสนอคอมเมนต์หลังล่างๆมาเป็นการสนทนากันในเรื่องอื่นๆในเรื่องอื่นต้องเข้าใจในลักษณะของเรื่องไม่ได้เกี่ยวเลยแต่มีคนเห็นนะครับมีคนต้องการจะสร้างเรื่องนี้มาอย่าลืมที่ว่ารูปข้างบนนะครับผมอธิบาย Facebook ว่ารูปข้างบนเนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่ข้อความเปลี่ยนไม่ได้ เข้าใจไหมครับเพราะงั้น
ผมจะเข้าใจว่าแบบนี้นะครับถ้าพันตำรวจเอกสิทธิ์อธิบายแบบนี้คือ
เราครับ
เข้าใจผิดเอาไปฟ้องผิดอย่างนี้เหรอ
อะไรนะครับ
คือเราไม่ได้ด่ามาร์คเราด่ามาร์คคนอื่นไม่ได้ด่ามาร์คพิทบู
ก็คือพูดคุยนะครับใช่เราพูดคุยกันในกลุ่มว่าอะไรต้องดูว่าเรื่องมันก่อนหน้าเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะครับต้องบอกว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวนะที่เราคุยในกลุ่มอะเราผมเอาตรงๆเลยเราคุยถึงมาร์คพิทบูหรือเราคุยถึงมาร์คคนอื่น
แล้วผมรู้ว่า ใช่ครับเราคุยถึงมาร์คเราคุยถึงมาร์คเฉยๆต้องดูข้อความสิครับว่าเรื่องนั้น
มาร์คแล้วเดี๋ยวผมถามตรงนี้เลยมาร์คไหนอะครับ
มันมีมาร์คตั้งหลายมาร์คนะครับเอาข้อความว่า
มาร์คไหนมาร์คอภิสิทธิ์มาร์คพิทบูมาร์คอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ชัดๆมันจะได้เคลียร์ครับวันนี้อยากให้เคลียร์ไงครับ
ใช่ อันนี้นะครับมาร์คเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ไหมถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ก็โอเคแต่มาร์คพิทบูไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
แล้วมาร์คไหนอะครับท่าน
มันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
แล้วมาร์คไหนอะ
ถกมาร์คในกลุ่มนั้นมีมันก็มีนะครับมันไม่ได้แก้ตัวอะไรนี่คือเรื่องของเรื่องต้องดูข้อความผมครับผมหมายถึงใครพูดอะไรอยู่
เหรอ
อย่ามาปักปามผมอย่ามาเสี้ยมให้ผมทะเลาะกัน อย่ามาเสี้ยมเขาพยายามเสี้ยมอยู่
เสร็จปุ๊บถ้าเราจะบอกว่าอดีตตำรวจที่ถูกออกราชการเนี่ยก็มาเสี่ยมก็เลยจับข้อความนี้ไปฟ้องมาร์คถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วมาร์คก็เข้าใจผิดถูกไหมครับ
อันนี้ผมไม่ทราบว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะว่า เป็นลักษณะของการประสงค์ที่จะให้เป็นกระแส
คือผมว่าถ้าท่านหมายถึงมาร์กอื่นเนี่ยนะครับแล้วเข้าใจผิดกันเนี่ยมันก็น่าจะเคลียร์กันได้นะครับ
ต้องการกระแส ครับ
อืม
ก็ผม
ก็เป็นเรื่องมันเข้าใจผิดอ่ะ
ก็อยากครับ ใช่แต่ว่าไม่ใช่นะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกันนะครับผมเห็นเลยว่าการเดินทางที่เขากำลังเดินทางวันที่30เนี่ย คนเนี้ยผู้กองคนเนี้ยที่ผมมีปัญหาเนี่ยโพสต์เข้ามาเลยบอกว่าขอให้ดำเนินการให้เขาด้วยเขาอยากจะจับให้เขาอยากจะให้ผมเนี่ยไปสู้กันผมก็เลยดู Facebook
อืม
ไลฟ์สด เข้าใจไหมครับก็เห็นแล้วว่า สิ่งที่เขาพูดคือผมแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยไม่รู้จักผมคุณมาร์คไม่รู้จักผม นะครับไม่รู้ผมเป็นใครกระทั่งมาถึง ที่กองปราบยังเรียกผมไม่ถูกเลยครับผู้พูดไม่รู้คือแกก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครแต่ว่าต้องการอย่างเดียวคือต้องการรีบมาที่กองปราบให้ทันนักข่าว
อืม แล้วท่านไปทำไมครับที่กองปราบวันนั้นแล้วบอกว่าจะตบกระบาลกันเนี่ย
ผมไม่ใช่นะครับเรื่องการตบกระบาลเนี่ยดูข้อความหน่อยครับผมจะตบกระบาลเขาจะยังไงเขายืนพูดอยู่หน้ากล้องผมไม่โง่ขนาดไปทำอย่างนั้นนะครับ
แล้วเราจะพิมพ์ทำไมล่ะครับถ้าเราจะไม่ทำครับ
มันได้ผลนะครับมันแสดงวุฒิภาวะของเขาออกมาในวันที่3ที่มันเขาไปร้องเรียนน่ะผมเห็นเขาเลยอาการออกเลยวันนั้นออกอาการใหม่
อ้าว
ครับคือท่านก็ไม่น่าจะพิมพ์ประโยคแบบนั้นนะครับ
ผมรู้นะครับว่าโสดแต่ว่าความหมายนะครับอ่านความหมายดีๆตบกระบาลคือร้อยเวรนะครับร้อยเวรเนี่ย
จะตบกระบาลร้อยเวรหรือยังไงฮะเนี่ยมันจะไปกันใหญ่นะครับท่านครับคือ
นั่งหลับ ร้อยเวรเนี่ยเขานั่งหลับอยู่นะครับตอนนั้นน่ะเขาก็นั่งหลับอยู่แล้วมันมีหมาเห่าคุณมาร์คเห่าไม่ได้นะครับคุณมาร์คเห่าไม่ได้คุณมาร์คไม่ใช่ไม่เห่าไม่ได้คุณมาร์คยืนให้สัมภาษณ์หมามันเห่าอยู่ร้อยเวรไม่เอาไปไล่ผมก็พูด
อ๋อ
อืม
แค่นี้ อ่านข้อความสิครับอย่าตีความว่า คุณสำคัญขนาดผมต้องไปทำร้ายคุณ
อ๋อ
ทำร้ายคุณทำไม
อ่ะขออนุญาตนะครับถ้าตีความผิดสรุปจะตบกระบาลใครครับตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว
ร้อยเวรมันก็นั่งหลับอยู่แต่ผมเขียนว่าสงสารร้อยเวรไม่เห็นหรอครับผมเขียนว่าสงสารร้อยเวรคุณดูข้อความที่หมดก่อนผมว่าสงสารเขา
อ๋อ
ในขณะที่เขายืนพูดอยู่แล้วปล่อยให้สุนัขมันเห่าได้ยังไงสุดท้ายผมบอกกูไม่กลัวมึงก็คือกูไม่กลัวหมาที่มันเห่าอยู่ ลองดูให้เข้าใจนะครับอย่าคิดเอาเองแต่ผมรู้ว่าเขาคิดอะไรผมคิดว่าเขารู้ว่าผมทำอะไรอยู่ และสิ่งที่เขาแสดงออกมาในวันนั้นคนดีๆไม่ทำกันนะครับคนปกติเขาไม่ทำหรอกครับคนที่มีวุฒิภาวะก็ไม่ทำ
ท่านครับ ท่านครับ ท่านครับ
ครับ
เรื่องนี้มันจะจบแบบเรียบร้อยได้ยังไงครับคือคนก็มองว่าท่านเป็นตำรวจระดับพันตำรวจเอกเป็นถึงรองผู้บังคับการเนี่ยนะครับ
ครับ
มาต่อล้อต่อเถียงมาโพสต์ไปโพสต์มากับประชาชนไม่สง่างามครับท่านครับ
ไม่ใช่ครับใช่ครับผมไม่ได้โพสต์หาเขาเลยเขาไม่เกี่ยวผมไม่เคยโพสต์ไปหาอะไรเลยนะครับไม่มีนะครับแต่ถ้าวันนั้นเนี่ย
ก็เนี่ยไงครับถ้ามันเข้าใจผิดก็น่าจะจบกันได้นะครับ จะได้กลับไปทำงานทำการ
ถ้าไม่อยากให้เกิดกระแสมันก็จบได้แต่ตอนนี้กระแสการเมืองมันแรง เอาพรรคมาใช้นะครับเอาในนามของรองหัวหน้าผมทำส่วนตัวถ้าผมทำคือเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นผมทำความผิดเป็นส่วนตัวแต่นี่ไม่ใช่นะครับดึงพรรคการเมืองลงมาเล่นกับอะไรครับสตช.
เล่นกับอะไรครับ อยากให้เกิดกระแสอะไรครับ ให้สร้างกระแสอะไรครับไม่ลงทุนเหรอครับ
เดี๋ยวครับ นั่นคนเขาตัดสินกันได้นะครับเอาผมถามมาเลยอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่จบพันตำรวจเอกสันพิสิทธิ์จะเอายังไงต่อไป
ใช่ใช่ ครับ ก็ต้องว่ากันไปตามรูปแบบเอาใครครับกับคุณมาร์คใช่ไหมครับ
ขอบคุณมาร์คนี่แหละครับตอนนี้มีคนเดียวนี่แหละครับ
ก็มีการไปแจ้งความไว้แต่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดก็ว่ากันไปนะครับมีการแจ้งความไว้หลายท้องที่เนื่องจากว่าในวันที่30นะครับก็
ครับ
แจ้งข้อหา5ข้อหาคือช่วงแรกก็คือข่มขู่ให้ตกใจกลัวคือขู่มาที่บ้าน ขับรถโดยที่ไม่ใช้เพราะจะเป็นคนขับรถนะครับเดี๋ยวเข้าใจนิดนึงจะได้ทำความเข้าใจทีเดียวกันว่าการใช้ไอ้มือไอ้นั่นไอ้บลูทูธอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการสนทนาเนี่ยถือว่านะครับประมาทนะครับเพราะว่า ดูไลฟ์สดตลอดขับรถและดูไลฟ์สดตลอดชาวบ้านจะไม่เข้าใจว่าไอ้การพูดในรถเนี่ยแล้วใช้ hands-free เนี่ย มันไม่ใช่นะครับมันก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือนั่นแหละครับการซ้อนรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวนะผมถามความรู้หน่อย เห็นทนายเขาไลฟ์สดแล้วเขาเอามือถือตั้งอยู่ในรถเนี่ย
ครับ เขารู้อยู่แล้ว
ผิดไหม
ว่าการใช้โทรศัพท์มือถือ มันแน่นอนอยู่แล้วครับอย่างเราต้องรวยกันว่า
เหรอจะไปบอกทนายด้วยนะเอารัน
ได้
ค่ะ
เห็นหลายคนเลย
ครับทนายก็รู้ครับท่านดูนั่งไลฟ์สดและดูข้อความขอโทษนะครับมันสมาธิอยู่ที่ไหนครับ ดูที่รถหรือว่าดูที่ข้อความที่ส่งมาดูคุยกับ FC ทนายท่านรู้นี่ครับ
อันนี้สองละ
ท่านรู้อยู่แล้ว
อันนี้สองละใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างการขับขี่มีอะไรอีกครับที่บอกว่า5อันนะครับ
อ๋อก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกผมเห็นเลยว่าเขาพยายาม รถจักรยานยนต์ที่ขับมานะครับก็เสนอให้หมวกกันน็อกเขาบอกไม่เอาไม่ใส่อยู่ผมเป็นห่วงนะครับ
นี่เอา อันนี้เอาทุกอันนี้
อันนี้ผมเป็นห่วงมาก
ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยเขาเรียกว่าเอาทุกเม็ดเลยนะครับเนี่ยฮะ
แต่อาจต้องดูรายละเอียดนะครับคือผมกล่าวโทษนะครับผมกล่าวโทษได้ว่าเขาทำผิดเพราะอย่าลืมสิว่าถ้าเกิดอันตรายเนี่ยมันเดือดร้อนนะครับเขารถทับหัวสมองเละเทะขึ้นมาเนี่ยมันลำบากนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยทำไมแล้วผมก็โพสต์เข้าไปช่วยนะครับบอก
ทับหัว ทับหัวมาร์คพิทบู
คือพยายามเตือนครับ
อ่า
แล้วมีอะไรอีกครับ
อ๋อจากนั้นนะครับจากนั้นผมก็ แจ้งความแล้วผมก็ตามไปดูที่กองปราบว่าเขาแจ้งความอะไรแจ้งว่ายังไง เพราะว่าพอมาถึงกองปราบปุ๊บเขาพูดชื่อผมแล้วเขาระบุชื่อเลยเพราะเขาไม่รู้จักชื่อก็มีท่าน มงคลกิจเนี่ยเอาชื่อเอาประวัติผมอะไรไปท่านก็พูดชื่อผมผิดถูก
ครับ
นะครับไม่รู้จักอะไรเลยแต่ผมอยากให้ข่าว
มี โอเค ครับชัดเจนเข้าใจแล้วครับว่าไม่จบว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมทีนี้อยากถามว่า
ครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้บังคับบัญชาลงมาเตือนบ้างไหมครับที่เราทำอยู่ตอนนี้
มีครับมีครับบอกพยายามหลีกเลี่ยงแต่วันนี้เนื่องจากว่าเรื่องของโพสต์ชมรมช่วยเหลืออย่างเกิดอัจฉริยะเนี่ยมีโพสต์ผมเลยขออนุญาตใช้โอกาสนี้
อืม
แจ้งว่าผมรู้สึกว่ามีการเข้าใจอะไรบางอย่างผิด
อืม
ข้อความที่เอามาเสนอเนี่ยเพื่อเบรกและห้ามไม่ให้ ผู้ที่จะกระทำความผิดนะกระทำความผิดมีการชักชวนเหมือนกับการชักชวนให้ไปร่วมกัน ฝ่าฝืนกฎหมายที่สตช.
อ้างเหตุผลว่าจะยื่นสอบวินัยร้ายแรงผมผิดวินัยร้ายแรงตรงไหนครับ
อ่ะไม่เป็นไรนะก็
ผมทำ
ค่ะ
ว่าไปตามกระบวนการอ่ะออมรัน
อะไรครับอะไรวินัยร้ายแรง
ค่ะ
มีอะไรจะถามใช่ไหม
ท่านคะพอดีมีผู้ชมทางบ้านถามมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่ท่านมีการโพสต์บอกว่าร้อยเวรหลับอ่ะอันนั้นนี่คือเห็นจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับอายุมากแล้วนั่งอยู่ทางด้านขวามือนะครับนั่งหลับแบบไม่สนใจใครจะเดินไปผมเดินไปไม่มีถามเลยสักคำหนึ่ง
อืม ค่ะ มีคุณผู้ชมเขาเป็นห่วงบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบร้อยเวรเขาไม่ได้หลับเนี่ยเขาอาจจะแบบมีการฟ้องกลับนะว่ามันมีการใส่ร้ายเขาเพราะเขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ผมก็เดาว่า ผมไม่ทราบผมยังไม่ทำอะไรเลยครับผมก็ยังไม่ทำอะไรเลย
ครับ
ผมบอกว่าใช่ไหมครับ คือสงสารน่ะถ้าเขาหลับนี่มันไม่ดีนะครับมันยังมีคนยืนแล้วปล่อยให้มีเสียงดังอย่างเงี้ยซึ่งคนยืนสัมภาษณ์อยู่
อ่ะ ครับท่านครับเอางี้นะครับก็
ครับ ครับ
ให้กำลังใจนะครับให้เรื่องทุกเรื่องมันจบลงด้วยดีแล้วก็ขอให้ครอบครัว
ขอฝากไปถึงได้ไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
ได้ไหมครับจะฝากอะไรถึงได้ไหมครับ
ฝากถึงใครครับ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงไหมครับถึงใครบางคนนะครับ
เอาอีกแล้วไม่ต้องฝากแล้วครับผมว่านะอันนี้ผมก็ไม่ได้จะเสี่ยมนะ
เราไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวฝากไปเดี๋ยวฝากมาอีกนะครับไม่รับแล้ววันนี้นะครับผมว่าท่านเนี่ยไปจบกันให้เรียบร้อยดีกว่านะเป็นข้าราชการตำรวจโอ้โหระดับสูงนะครับ
ไม่ได้เสี่ยมนะครับแต่ครับ ครับอะไรครับ อ๋อ
เป็นจเรตำรวจนี่ตรวจสอบตำรวจทุจริตปะคะใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับ ไม่ แต่นะครับ
เป็นจเรตำรวจนี่หน้าที่คือตรวจสอบตำรวจทุจริตใช่ไหมคะ
อะไรนะ การปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดเลยครับเป็นส่วน
ค่ะ
กลางระหว่างส่วนนั้นการตรวจด่านที่เขาไปตรวจหน้าที่ผมครับ
จริงๆน่าจะจับมือกับคุณมาร์ค
ที่เขาไปตรวจด่านเนี่ย
พิทบูได้เนาะเพราะคุณมาร์คเขาก็ตรวจสอบ
อ่ะโอเค เอานะครับผมไม่รับฝากนะครับท่านครับผมว่าน่า
เขาไม่ตรวจด่านครับหน้าที่ผมครับ
จะคุยกันดีๆเพราะว่าภาพลักษณ์ท่านเสียครับนะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนะครับเสียตรงไหนครับผมทำอะไรเสียครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ทำอะไรเสียครับ ช่องไบรท์ทีวีต้องเป็นกลางนะครับต้องเป็นเทียมกลางอย่าเทียม
ก็ เป็นกลางอยู่นี่แหละครับถึงไม่รับฝากใครทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับนะครับขออนุญาต
โอเคขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ